เป็นเรื่องของ Green Economy ครับเป็นความร่วมมือของทางบางจากครับกับทางมหาวิทยาลัยเกษตรครับ ทางภาควิชาประมงครับต้องการที่จะศึกษาเรื่องของ Blue Carbon ครับเพื่อพัฒนาให้เกาะหมากครับซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญเนี่ยเป็น Low Carbon Destination นะครับก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ลดการปล่อยคาร์บอนนั่นเองนะครับมีคาร์บอนต่ำในงานวิจัยอันนี้ครับ โฟกัสไปที่หญ้าทะเลนะครับเป็นหญ้าทะเลที่อยู่ตามแนวปะการังครับซึ่งมีผลงานวิจัยครับจากทาง ไอ ยู ซี เอ็น ครับ International Union for Conservation of Nature ครับเขาบอกว่าหญ้าทะเลพวกนี้ที่มันเป็นพืชกลุ่มที่อยู่ในทะเลแบบเต็มตัวเลยนะครับเป็นพืชใต้น้ำเลยเนี่ยมันมีความสามารถในการดูดซับคาร์บอนมากกว่าพืชบนป่าบนบกเนี่ยได้ถึง เจ็ดถึงสิบ เท่าเลยครับดังนั้นมีประสิทธิภาพค่อนข้างมากครับแล้วก็อยากจะทำให้ เกาะหมากนะครับเป็นต้นแบบของการท่องเที่ยวแบบ green นะครับเป็น low carbon destination ที่สำคัญครับเจ้าหญ้าทะเลตัวนี้จากการศึกษามันมีความเสถียรค่อนข้างสูงคำว่าเสถียรคือมันไม่ค่อยจะอ่อนแอง่ายนะครับจากการกระทำต่างๆของมนุษย์ว่างั้นก็ได้นะครับถ้าเราสามารถที่จะเพิ่มปริมาณมันได้ก็สามารถที่จะลดคาร์บอนได้มากขึ้น นอกจากสนับสนุนงานวิจัยเรื่องของหญ้าทะเลนะครับที่ดูดซับคาร์บอนแล้วทางบางจากก็ได้สนับสนุนนะครับรถยนต์รถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะครับวินโนนี่เพื่อใช้ในการรับส่งนะครับภายในเกาะนะก็จะเป็นต้นแบบของการเดินทางสัญจรในสถานที่ท่องเที่ยวด้วยยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็สนับสนุนอุปกรณ์นะครับสำหรับกลุ่มอาสาสมัครที่ชื่อว่า Trash Heroes เกาะหมากครับเป็นกลุ่มอาสาสมัครที่เก็บขยะบนชายหาดครับเขาจะได้มีถุงมือแล้วก็เสื้อผ้าที่ผลิตจากขวดเพชร ที่รีไซเคิลมาทำนะก็จะเป็นการทำเป็นตัวอย่างให้คนในท้องที่นะครับให้นักท่องเที่ยวได้เห็นนะครับว่าการที่จะเริ่มต้นสร้างระบบนิเวศ ecosystem ของการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับการทำให้สถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเป็น low carbon destination เนี่ยมันไม่ได้ยากนะครับแต่มันก็ต้องมีคนที่เริ่มช่วยทำก็ขอสนับสนุนให้โครงการนี้ก็ประสบความสำเร็จแล้วก็ทำขยายผลไปอีกหลายๆที่นะครับเราจะได้เข้าสู่ยุคของ circular economy ได้แบบเต็มรูปแบบนะครับผม